คือมีน้องคนนึงมาถาม พี่ตัวเล็กทำไมพี่ตัวเล็กถึงชอบโชว์ลิ้นจัง พี่ตัวเล็กชอบเลียเหรอคะ <laughs> คือแบบ น้องก็กล้าถามเนี่ยในข้อความเฟซเนี่ยแหละค่ะ เราก็ตอบไปว่าเราชอบเลียนะ ทีนี้พอเราบอกว่าเราชอบเลียปุ๊บพี่ตัวเล็กทะลึ่งโรคจิตวิปริตลามกหื่น หน้าตาก็ดีโน่นนี่นั่นงง คือ บ่หูมาสิมาถามเฮ็ดหยังไง เอ๊ะมันก็เลียอย่างอื่นได้บ่วะแบบเลียไอติมเลียขนมเลียสอนเลียมีอย่างที่มันเลียมันก็เลียได้เบิดอยู่เนาะชอบเลียเหรอคะก็ชอบเลียสิให้ได้ดูดอย่างเดียวก็แม่นวะ มันก็ชอบเลียสิแล้ว
หลวงครับพ่อที่ตรงกรุงเทพกี่ล้าน7 ล้านซื้อเลยก็ได้ครับครับผม ซื้อเลยพ่อซื้อเลยซื้อเลย ครับ พ่อซื้อได้เลย ก็ตังค์พ่อไปเดี๋ยวผมโอนไปให้อะไรนะ ล้มละลาย พ่อได้ตั๋วเครื่องบินพ่อไม่ใช้หรอพ่อถอยลูกเต่ายังไงเนี่ยโอ้โหแล้วล้มละลายได้ไง โอ้โหทำไมอ่ะ อะไรแล้วมันไม่ใช่ตั๋วเครื่องบิน มันลงไปที่ไหนก็ได้พ่อไปลงเมืองมันเหรอโอ้แค่นี้เดี๋ยวค่อยไปคุยที่บ้าน ไปถ่ายไปครับกู เป็นไรโอ้ พ่อแพ้เกมไปที โอ้เกี่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขายของนะคะ ของที่เราจะมาขายก็คือ นี่ค่ะ เป็นเข็มขัดเอาไว้ติด ไอ้ที่ใส่เข็มขัดเนี่ย อันนี้มีหลายลายมากเลยเนี่ย อันนี้คือตัวช้างเขียวๆ อันนี้คือคิตตี้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็น่ารักน่ารักมากเลย เป็นตัวเหมือนกันที่เก๋ใส่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ สินค้าเรายังมีพอจำกัดนะคะ ถ้าใครรีบซื้ออันละแค่ 49 บาทเองค่ะ 49 บาท ถ้าใครรีบซื้อ ก็เอาไปใส่กันนะคะ จะใกล้ปิดเทอมแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมหน้านะคะ บ๊ายบาย
วันนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วตัวเอง add เขามาใช่ไหม
ไม่ตัวเองนั่นแหละ
เขากดรับ
ไม่ใช่ตัวเองอ่ะเป็นคน add เฟซบุ๊กเขามา
ตัวเองแหละ
ไม่ใช่
add เขามาเขาจำได้หน้าตัวเองเราๆตอนนั้นน่ะ add มาแล้วเขากดรับตอนแรกไม่อยากรับหรอก
ถ้าเราไม่กดรับหรอกคนอย่างมึงอ่ะมึงมาไลค์กูเยอะๆทำไม
มาอ่อยกูมึงอ่ะ
มึงอ่ะพ่อมึงอ่ะไลค์อ่อยควาย
อ่อยอะไรมึงมึงมาอ่อยกูยาม
กูอ่อยไง กูอ่อยถ้ากูไม่อ่อยกูจะได้ไหมล่ะ
แล้วมึงก็มาโพสต์ทำไมไม่หลับไม่นอน
แล้วมึงมาถามแล้วมึงบอกไปว่าเจอคนนี้
แอบชอบกูดิ
แหมเจอคนนี้แล้วนอนไม่หลับเลย
มึงแอบชอบ มึงแอบชอบกูปะเอาตรงแอบชอบกูปะแล้วตอนนี้มึงรักกูปะ ไม่รับกูก็ไม่รับกูก็เบื่อเหมือนกัน
กูเบื่อมึงมาก ใครมึงนั่นแหละมาไลฟ์อ่อยกู
แล้วมึงมาแล้วถ้ากูไปไลฟ์เฉยๆแล้วมึงมาโพสให้กูทำไม
แหมไลฟ์เฉยๆโอ้โหไลฟ์ตั้งแต่รูปแรกรูปสุดท้ายนะมึง
เออไม่ถึงเนี่ยส่งรูปมึงก็ดีใจตายแล้วมึงอะ
แหมสองรูป ควาย
เหี้ยเอ้ย กูคิดว่าเจ๋งแหมเอากู2,000จะฟาดหมอยใส่มึงเนี่ย
ที่บ้านนี่มึงเก่งอ่ะมึงมาด่าเลย
วาย
มึงก็มาด่ากูดิที่บ้านอ่ะ
พี่ด่ามึงทำไมด่าไปกูก็โดนด่า โดนพ่อแม่ด่าเหี้ยกู
ยังไม่กล้าเลยยังก็ยังไม่กล้าเลย
มึงไม่ไหวกูก็ไม่ไหวกูเสียกูไปเที่ยวทีไรกูเสียเงิน1,000เว้ย เสียกูไปตีกะหรี่เลยชิบหาย
มึงมาด่าที่บ้านเลยมาบอกพ่อกับแม่มึง
มึงไม่ต้องกูด่าที่บ้านไม่ได้กูก็ด่าที่นี่เนี่ย
แม่โทรศัพท์มา
อ่ะใครโทรมา
พ่อมา
ฮัลโหล แกอยู่ไหนอ่ะ กลับบ้าน กินไหมข้าวเนี่ยกินไหม
กูอยู่นี่
รีบมารีบมา
เอา
เฮ้ยเอานี่มันอะไรเนี่ยโทรศัพท์นี่
พี่ได้หมดแหละหนูอยากกินอะไรหนูก็บอกพี่เพราะว่าพี่ตามใจหนูพี่ไม่เลือกหรอกพี่ยังไงก็ได้
หนูอยากกินผัดไทยผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยเหรอ
ใช่
พี่ว่ามันไม่เหมาะกับมื้อเย็นอ่ะเพราะว่ากินไปเดี๋ยวมันก็หิวอีกเพราะว่ามันเป็นเส้นอ่ะแล้วกินเส้นๆอย่างเงี้ยมาหลายวันแล้วอ่ะอย่างพี่ไม่ค่อยชอบกินกุ้งด้วย กินกุ้งพี่ไม่ค่อยชอบแล้วมันก็ต้องหิวอีกอ่ะมันเป็นเส้นๆอ่ะมันอิ่มแป๊บเดียวอิ่มท้องอยู่ท้องแป๊บเดียวเอง
อ่ะงั้นพี่จะกินอะไรพี่เลือกเลย
หนูเลือกเลยหนูอยากกินอะไรพี่ได้หมดแหละพี่ตามใจหนูถ้าหนูจะกินอะไรหนูก็เลือกเลยคิดไว้เลยแล้วหนูก็บอกพี่ว่าหนูจะกินอะไรเดี๋ยวพี่พาไป
หนูอยากกินสเต็ก
สเต็กเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นคนไม่ค่อยชอบกินสเต็กเท่าไหร่ พอกินไปมันก็เหลือครึ่งนึงทุกทีเลยแล้วสเต็กมันก็แพงอ่ะมันเสียดายตังค์อ่ะพอกินไม่หมดอ่ะ พี่ว่ากินอย่างอื่นดีกว่า
แต่คะพี่เลือกเลยดีกว่า
หนูเลือกเลยพี่ไม่เลือกเพราะว่าหนูอยากกินอะไรพี่ได้หมดพี่ตามใจหนู
ส้มตำปูปลาร้า น้ำลายไหลเลยอ่ะ
ไม่ไหลอ่ะเพราะว่า ท้องเสียกินไปอ่ะช่วงเนี้ยอากาศมันร้อนอ่ะพี่กลัวท้องเสียแล้วทำงานทุกวันเลยถ้าท้องเสียขึ้นมาทำไงซวยเลยพี่ว่ากินอย่างอื่นดีกว่า
งั้นเนี่ยหนูเลือกเอง
กินอะไรอ่ะหนูอยากกินอะไร
ไม่ได้เลือกอาหาร
เอ้าแล้วหนูเลือกอะไร
เลือกไปแดกกับผัวใหม่ดีกว่า
เออพี่ว่าผัดไทยก็โอเคนะเป็นเส้นๆเนี่ยต้อง
ไม่ทันละ
สวัสดีค่ะชอบกรุงเทพมากๆเลยแย่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ เด็กๆแบบ ชอบมากเลยชอบเมืองไทย ชอบอาหารไทย ชอบอาหารทะเลด้วย สดอร่อยมาก อยู่บ้านไม่เคยกินอาหารไทย อยู่บ้านกินแต่ปลาแดกปลาร้าตำบักหุ่ง เพิ่งมากรุงเทพมากรุงเทพหลาย มีหอดรถไฟฟ้า อาหารทะเลเพิ่งได้กิน เพราะว่ากินแต่ปูนาที่ว่าบ่ซัดเว้าไทยบ่แข็งแรงค่ะบ่เป็นแต่อีสาน เดี๋ยวว่ากันเด้อไปกินตำบักหุ่งกับอีแม่ก่อนแจ่วปลาแดกบองพร้อม
แม่บอกว่าให้เอาลอตเตอรี่มาตรวจครับ หัวใจเต้นปกตินะ ชีพจรก็ปกติ อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนอะไร แม่ลอตเตอรี่สบายดี แต่ตอนนี้เหมือนผมไม่ค่อยสบายเลยครับ
ศัตรูอาจารย์ศัตรู ศัตรูหนูว่าครูแปลผิดค่ะ ส่งปากกาคืนมา ไปมีอันเดีย ได้ไหม
คืออะไร
มันคือร้านเหล้า
ร้านเหล้า
เออ
ขอไปร้านเหล้า
ใช่
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อน
กี่คน
อ๋อมตาลเบียร์อุ่มจุไรกิม6 คน
แล้วถ้าไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
นานๆกว่าจะเจอเพื่อน
แล้วไม่ทำงานเหรอ
เขาสัญญาเขาจะลดความอ้วนเลยถ้าเขาให้เขาไป
ใช่เหรอ
ใช่
ต้องห้ามมองผู้ชาย
เออ
ห้ามคุยกับผู้ชาย
เออ
ผู้ชายทักห้ามตอบ
เออ
ผู้ชายขอเบอร์ห้ามให้
เออไม่ให้
ขอไลน์ห้ามให้
ไม่ให้
โอเค
โอเค
ข้องใจจริงๆ คิ้วใช่ไหมนี่คิ้วใช่ไหม โอ้นึกว่าปิงอเมซอน คนบ้าเลยมีเสน่ห์ที่หน้าผากเธอ เฮ้ยแต่ เองสวยจริงเว้ย เป็นเมียพี่เถอะขอร้อง เราจะมีลูกสัก10 คนไม่เอาเอา20 คนดีกว่าเอาให้บานได้เลย นี่ดูเสน่ห์การจับปากกาดูเซ็กซี่เซ็กซี่เล็บดำด้วยเป็นไง
กวนตีนอะจริง
เอา นี่หน้ามันแดงหรือหน้ามันค้ำจนดำไปหมดแล้วนะ
มันดัง
มีเสน่ห์เนี่ยมีเสน่ห์ที่ปลายผมแตกเนี่ย นี่ผมมันไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย สัญญาพี่จะมีน้องแค่คนเดียว เมียน้องเมียน้อยพี่จะไม่เอาเลย นะเพราะถ้าพี่เอาน้องคงไม่มีใครกล้าเอาพี่อีกต่อเลย เราจะรักกันไปจนวันเดินชิมาดิโต ชิมาดิกาชิมาดิโตโคดิโคดิคาคาดิกาดิคู เพลงเนี่ยที่แต่งมาจากใจมันแปลว่าฉันจะรักเธอจนวันตาย แม้ว่าวันไหนฉันก็จะรักเธอเออเออเบสเฮ้ย มองตาเห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในไม้ รู้จักกันบ้างไหมฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมันนานแล้วไหม ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ มึงมองกูสิเลส ถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนนะพี่จะจับเลสนอนลงกับพื้นเลย จับคางแขนออก ถอนขนจักรแล้ทีละเส้น
อย่าต่อตัวเลย ต่อกันเลย